วันนี้ที่สัญญากับแม่บิ่มไว้นะครับว่าจะร้องเพลงเพื่อเธอตลอดไปให้ฟัง วันนี้จะมาเป็น2เวอร์ชันแล้วก็แล้วกัน ร้องเพลงให้แม่บิ่มฟังด้วย แล้วก็สอนวิธีการเล่นเพลงเพลงหนึ่งให้ได้2แบบด้วย เอาแบบแรกก่อนเนาะ อาจยังไม่เห็น ว่ารักมากมาย อาจยังสงสัยผู้ชายคนนี้ อาจยังไม่เห็นสายตาแห่งความหวังดี ที่เธอก็คงเข้าใจมันสักวัน อาจมีใครๆที่เขาดีกว่า อาจจะมีคนที่เธอ ใฝ่ฝัน แต่จะมีใครให้เธอ หมดใจ อย่างฉัน และมันจะมีให้เธอเพียงคนเดียว อยู่มาจนวันนี้เพื่อเจอ เธอ จะอยู่เพื่อเธอ ตลอดไป จะเอาความรักที่มีเก็บไว้เพื่อรอคอยวันที่เธอมองผ่านมา อาจจะมีเวลาที่เธอต้องการ อีกนานแค่ไหนรักนี้ก็ยังอยู่ อยู่เป็นรักแท้เพื่อเธอเท่านั้น ด้วยใจที่พร้อมให้เธอจากคน อย่างฉัน กับวันเวลาที่ยาวนานคงจะพอให้รอเธอ และคงจะทำให้เธอได้รู้ แบบนี้เป็นแบบ original ใช่ไหมครับ ทีนี้ เพลงเดียวกันเอามาเล่นอีกจังหวะหนึ่งจะทำยังไงจำได้ไหมว่าครูหนุ่มเคยสอนจังหวะที่มันเล่นกับเพลง Jingle Bell Rock ได้ ที่สอนไปแล้วนะครับ เอานั้นแหละลองมาปรับใช้กับเพลงนี้ดูนะครับ มันจะเป็นยังไงคอร์ดเดียวกันเลย ขึ้น ไงนะ อ๋อ อาจยังไม่เห็นว่ารักมากมาย อาจยังสงสัยผู้ชายคนนี้ อาจยังไม่เห็นสายตาแห่งความหวังดี ที่เธอก็คงเข้าใจมันสักวัน ประมาณนี้อ่ะลองเอาที่เหลือเนี่ยมาเล่นแบบจังหวะนี้ดูนะครับ แล้วใครเล่นแล้วเป็นยังไงบ้าง ส่งคลิปทั้งเพลงมาดูกันนะครับ ให้ครูหนุ่มเช็คงานหน่อยนะว่าเล่นแล้วเป็นยังไงบ้าง แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม